สวัสดีครับคอบอลแฟนเพจราคาคุยพบกับผมคุณชายรอง ค่ำคืนวันนี้ก็เป็นค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับก็อยู่ในบรรยากาศของให้ทัศนะฟันธงกันเหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มกันที่ลาลิก้าสเปนก่อนเลยนะครับเตะกันประมาณสี่ทุ่มสิบห้านะครับเป็นแอธเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีญ่านะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าดูจากชื่อเสียงเรียงนามที่เคยสั่งสมกันมาเนี่ยต้องบอกว่าสูสีกันมากครับจากสถิติที่เขาเคยพบกันมาห้านัดในลีกเนี่ยเป็นบิลเบาทำได้ดีกว่าชนะถึงสามเซบีญ่าชนะได้สองนะครับเพียงแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยเซบีญ่าผลงานดีกว่าเยอะครับต้องบอกว่าในขณะนี้เนี่ยเซบีญ่าเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ของลาลิก้าสเปนปีนี้กันเลยทีเดียวนะครับอยู่อันดับสามของตารางนะครับแต่ส่วนผลงานในลีกล่าสุดเนี่ย บิลเบาเนี่ย ก็สามารถบุกไปชนะเซลตาบิโกมาได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนเซบีญ่าเนี่ยเสมอกับทีมตาหมีอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไปอย่างสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องเรียกว่านัดนั้นเนี่ยเซบีญ่าควรจะชนะด้วยซ้ำไปนะครับทำได้ดีกว่าเยอะเพียงแต่ว่าผลมันออกมาเป็นแบบนั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนแรงของเซบีญ่าในฤดูกาลนี้เนี่ยผมมองว่าบิลเบาน่าจะเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่ มาเยือนในนัดนี้เนี่ยเซบีญ่าผมมองว่าอย่างน้อยไม่แพ้ครับอย่างน้อยเซบีญ่าต้องมีเสมอนะครับหรือถ้าทำได้ดีในบางจังหวะทีเด็ดทีขาดเผลอๆเซบีญ่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อย่างสุดมันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คุณชายรองมองว่า อยู่กับเซบีญ่าผู้มาเยือนดีกว่าครับมาต่อคู่ที่สองนะครับซึ่งข้ามไปนู่นเลยครับคืนวันจันทร์นะครับจะเป็นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก็คือเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังได้ใจนะครับซึ่งสองนัดล่าสุดเนี่ยชนะได้ทั้งลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งอย่างสุดมันและบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยไปกดลอตเทแฮมนะครับถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับก็บอกได้ว่าลูกทีมของเป๊ปตอนนี้กำลังเดินเครื่องเต็มสูบนะครับซึ่งวูฟแฮมป์ตันเองผลงานก็ดูดีครับใน เอฟ เอ คัพเนี่ยก็สามารถไปชนะ ลิเวอร์พูลมาได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่านัดนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเขาใช้เด็กเยอะไปหน่อยนะครับลิเวอร์พูลก็เลยตกรอบ เอฟ เอ คัพไปนะครับผลงานเนี่ยเรียกว่าเทียบเคียงดีกันทั้งคู่เพียงแต่ว่านัดนี้ขุมกำลังและจังหวะของเกมใครจะทำได้ดีกว่ากันด้วยอัตราทดที่เปิดมาถึงสองเสาไฟฟ้าอยู่ที่แมนซิตี้เจ้าบ้านเนี่ยผมมองว่ามีเหนื่อยนะครับเพียงแต่ว่าเม็ดแรกเนี่ยจะมาเร็วหรือเปล่าถ้ากุนอาเกโร ลาฮิมสเตอร์ลิง หรือลีรอยซาเน่แนวรุกพวกนี้เนี่ยเบิกเม็ดแรกได้เร็วผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเม็ดสองเม็ดสามตามมาวูฟน่าจะต้านไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นคุณชายรองฟันธงแมนซิตี้แน่นอนครับคู่นี้ให้วางยาวๆกันไปที่แมนซิตี้ เพราะฉะนั้นสองคู่ที่จะให้นะครับก็เท่ากับว่ามีเซบีญ่าและแมนซิตี้วางกันไปยาวๆแบบอุ่นใจครับเฮงๆทุกท่านนะครับ